สวัสดีครับผมดอกรักนะครับ <laughs> เอาวันนี้นะฮะหลังจากหมดหน้าที่ของผู้ให้แล้วนะครับดอกรักทั้งสามดอกนะครับนะฮะ ก็เดินทางไป กราบหลวงพ่อรวยที่วัดตะโกอยุธยานะครับนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะไปถูกหรือเปล่านะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องให้ โทรศัพท์ช่วยแล้วล่ะนะฮะทางเส้นนี้ไม่ค่อยดีเลยนะฮะเนี่ยฮะ ตั้งแต่ ตากฟ้าเอ๊ะยังสิเนาะตั้งแต่เขาทรายมาเขาทรายมา หาประมาณไผ่สาลีนะยังยังไม่ถึงตากฟ้านะครับนะช่วงนี้เรากำลังเดินทางอยู่นะฮะไม่ดีเลยฮะดูโทรศัพท์สิฮะกระแทกไปกระแทกมายืนไม่อยู่ที่เลย <laughs> ครับผมถ้าหากว่าท่านใดนะครับอยากจะให้ซื้ออ่าอยากจะให้อาบูชาหลวงพ่อรวยมาฝากนะครับก็ ทักทายมาได้นะครับทางทางเฟซทางไลน์นะฮะนะฮะถ้าหากว่าดอกรักจับมาจากที่นู่นนะฮะประมาณห้าร้อยนะครับก็จะ มาคิดกำไรที่นี่พันห้านะครับ <laughs> สั่งได้เลยนะครับสั่งได้เลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะดอกรักเองไม่ค่อยรู้เรื่องกับเขาหรอกสำหรับเรื่องพระนะแต่ถ้าหากว่าไปฮะดอกรักก็จะไปไลฟ์สดซะมากกว่านะฮะ <laughs> ไปกราบขอพรท่านนะแล้วก็ไปไลฟ์สดนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะที่ไม่ได้มานะครับนะฮะ ได้เห็นกันนะครับว่าบริเวณวัดอ่าตะโกนะฮะที่เขาร้องเพลงที่มนแคนมนแคนแก่นคูนนะที่ที่ร้องอยู่นะดังระเบิดนะวัดนี้แหละฮะนะฮะยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะกราบขอพรหลวงพ่อรวยมาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ <laughs> ขอเสียงหน่อยสำหรับท่านที่โชคดีนะครับที่ได้โชคกับดอกรักนะครับนะฮะอย่าลืมนะฮะถ้าหากว่าท่านใดนะครับได้รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้านะฮะให้ถ่ายเอกสารมาให้ดอกรักใบหนึ่งนะฮะแล้วก็มารับลอตเตอรี่งวดใหม่ฟรีเป็นหนึ่งใบนะครับนะฮะแต่ถ้าหากว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยนะฮะรางวัลที่หนึ่งเลยนะรับไปเลยนะฟรีนะฮะห้าใบถึงหกใบนะครับนะฮะดอกรักมีสามดอกด้วยกันนะครับนะฮะถ้าหากว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งนะมาดึงเอาไปเลยนะฮะแผงละชุดสองใบสองใบสองใบนะครับนะฮะนะฮะ นะฮะแล้วดอกรักจะไม่บอกนะครับนะดอกรักจะปิดเป็นความลับนะครับว่าท่านใดนะเป็นผู้โชคดีกับดอกรักนะครับนะ <laughs> กลัวท่านไม่ปลอดภัยและกลัวถูกอุ้มนะครับ <laughs> นะฮะอ่ะอย่างไรแล้วก็ช่วงนี้ดอกรักยังอ่าระหว่างเดินทางอยู่นะครับนะฮะก็ถ้าหากว่าถึงวัดอ่าอ่าตะโกแล้วนะฮะ ดอกรักจะ ไลฟ์สดแล้วก็บันทึกภาพมาให้ชมกันนะครับนะฮะ ครับบ๊ายบาย